ว่าไงเพื่อนฮึบไม่ช่วยเราเข็นของเข้าบ้านเลยนะ
แล้วเพื่อนซื้ออะไรมาอีกล่ะ
นี่เลยเสบียงของพวกเราไง
ฉันดีใจที่มีเธอ เธอคือเสบียงเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน โหเพื่อนเพื่อนฮัทเชยทีเดียวหล่นหมดเลย
เนี่ยเราซื้อเงาะกระป๋องมาด้วยนะน่ากินมากแต่ไม่รู้ว่าเปิดยังไง
แล้ว
ก็ซื้อโอวัลตินมาด้วยเผื่อเพื่อนเนี่ยจะหิวตอนกลางคืนจะได้ชงให้กินก็สั่งไมโลมาด้วยนะแต่ไม่รู้จะชงยังไงให้เหมือนที่ไมโลมาแจกฟรีที่โรงเรียน
แล้ว เราก็ว่างั้นแหละ ไมโลโรงเรียนอร่อยอร่อย
และเราก็ซื้อคอนเฟกมาด้วยกินกับนมจืดนะอร่อยมาก
แต่เราว่ากินกับเธออร่อยสุดนะฮิว
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า และต่อไปก็คือกลายเป็นโกโก้คัน
อุ๊ยอันนี้ของโปรดเราเลย
และที่เราซื้อมาอีกก็คือเนสกาแฟ แต่ว่าบรรจุภัณฑ์ทำไมมันดูโบราณโบราณจัง
เขาไม่ได้เรียกว่าโบราณ เขาเรียกว่าคลาสสิก
อ่า และนี่ก็คือ Coffee Mate
อยากจะกินกาแฟทุกวันไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น อยากได้ยินเสียงชงกาแฟพร้อมเรียกฉันมากินผู้เดียว
ใครดูจบขออีโมจินี้หน่อยนะ